เล็กๆได้ใหญ่ๆดีบุษบาวายุฮัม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  นี่ นี่ครับปลาช่อนนา นะ กับบุษบาวายุ ขนาดเหยื่อแค่ สองจุดห้า นะครับน้ำหนักอยู่ที่สี่กรัมอุ้ยอะไรกัด โหดูไซส์ดิโลนะครับ มีแน่นอน นี่ดูคันดิ เด้งๆเลย Boss at Hena จิ๋วแต่แจ๋ว อีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวใหม่ล่าสุด จากค่ายบุษบานะครับ เอาไว้ตอบโจทย์สำหรับ ภาคที่หน้าหนาวแล้วนี้ก็น่าใช้เหยื่อตัวเล็กใช้ได้ดีเลยนะสำหรับร่องข้างทางนะครับ ปลาปลาจะอยู่นิ่งถ้าหน้าหนาวนะครับภาคใต้ตัวนี้จะเข้า หน้าลมนะครับจะเป็นลมมากสมาก เหยื่อเสียงดังอาจจะมีผลมากนะครับ แต่ก็ไม่ไม่มาก ฝากไว้ด้วยครับบุษบาวายุ นี่